โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราจะไปกรุงเทพ นี่ก็ประมาณนี้วิวไปกรุงเทพนะ แต่ยังไม่ไปนะครับ
แล้วก็มานั่งรอ
ออกแล้วนะครับรถออกแล้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เขาก็เปิดไฟทำไมไม่รู้นะ วิวก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ ตีเจ็ดเอ้ยใกล้จะ ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ถึงสุราษฎร์แล้วเดี๋ยวกินขนมดีกว่า โอเคนี่ทุกคน เบนโตะเอ้ยไม่ใช่เบนโตะโดโซะ กับอันนี้น้ำนี่ทุกคนน้ำนะครับนี่น้ำ นี่ ตอนนี้ก็ถึงประมาณตรงนี้แล้วนะครับอืม นี่ไงครับ ข้างๆเป็นร้านอะไรไม่รู้นะครับแต่โคตรโอเคนะทุกคนมีแข็งก็ไปด้วยนะลืมให้ดูซะเลย นี่วิว พักเที่ยงแล้ว
เที่ยง ที่เหมือนที่โรงเรียนเลย
ไม่ใช่พักเที่ยงดิ โอเคนะครับแล้วก็กินข้าวกันลมวิวไป เอานี่มีแข็งกินข้าว อืม เออ อืมอร่อยอ่ะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงชุมพรแล้ว อืม ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว ผมถึงประจวบคีรีขันธ์ครึ่งทางแล้วแหละ ตอนนี้ก็ถึงราชบุรีแล้วนะ ประมาณตีสามได้ ตอนนี้ตีสามแล้วนะ ประมาณตีสามครึ่ง ตีสามสามสิบเอ็ดนะ ตอนนี้ถึงสมุทรสาครแล้วนะ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว เตรียมตัว ลง เรามารอแท็กซี่